สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 733 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้ อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องแจ้งน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ครับพี่ๆพระเยอะนะพี่ๆนะเย็นๆแบบนี้38รายการถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับพี่ๆครับ ก็เหมือนเดิมเนาะพี่ๆเนาะช่วงเย็นๆแบบนี้พี่ๆเนาะจะพยายามกระชับเวลาให้ถ้าน้องไปไวเกินไปต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับแต่ว่าพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่ๆนะอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับก่อนจะเริ่มต้นรับชมพี่ๆผมบอกไว้ก่อนว่าวันนี้พี่ๆราคานะมีแค่300กับ400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ30รายการโดยประมาณนะพี่ๆเป็น300บาทมีแค่8รายการโดยประมาณนะพี่ๆเนาะประมาณ5 7-8รายการเท่านั้นแหละครับพี่ๆครับที่จะเป็น7ที่จะเป็น400บาทนะพี่ๆนะก่อนจะเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆรบกวนพี่ๆนิดเดียวครับพี่ครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้านนะครับพี่ๆครับ รบกวนจริงๆพี่ๆรบกวนอย่าลืมกด ติดตามช่องเฮงดีพระบ้านให้ด้วยครับพี่ๆครับจะเป็น กำลังใจให้น้องอย่างดีงามเลยครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยนะพี่เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับพี่ๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่ๆครับเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่ๆเนาะเริ่มต้นรายการแรกเลยดีกว่าพี่ๆครับแล้วผมบอกได้เลยว่าวันนี้พี่ๆครับพระเนี่ยโอ้โหราคาถูกๆครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆวันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะ เริ่มต้นรายการที่1กันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆลองดูนี่พระผงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูหลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆลองดูซุ้มเขาเรียกอะไรพี่นะซุ้มโพพี่เนาะซุ้มโพย้อยแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เลยอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบ พระเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับพระเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่อย่างเงี้ยโดนใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้โดนใจไหมครับพี่ๆซุ้มโพย้อยหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลย เก่าดีสวยดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาไป300บาท เปิดประเดิมรายการแรกเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูสมเด็จกำแพงแก้วครับพี่ๆครับสมเด็จกำแพงแก้วแบบนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่ๆนะพระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับ พระสมเด็จกำแพงแก้วแบบนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับพี่ๆลองดูแบบนี้งดงามดีพี่ๆเลี่ยมเก่าๆมาเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีแบบนี้หลังยันเนี่ยพี่ๆลองดูเนี่ยเขาจะเป็นเขียนว่าหลวงพ่อจงแบบนี้นะพี่ๆนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแบบนี้เก่าๆกึกๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับรายการที่3พี่ๆลองดูนี่เลยโอ้โห ดู อาจจะเป็นสมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกวยชุตินธโรครับพี่ๆครับแบบนี้น้ำมันตังอิ๋วพี่ๆแก่น้ำมันตังอิ๋วดีครับพี่ครับองค์นี้ดูพี่ๆลองดูแบบเนี้ยพระเนื้อผงผสมน้ำมันตังอิ๋วแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่างดงามดีนะพี่ๆนะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้ด้านหลังครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นพลอยแบบนี้ครับพี่ครับไม่ใช่พลอยสิพี่ๆจะเป็นหินนะพี่เนาะเหมือนจะเป็นหินสีอะไรทำนองนี้ครับพี่ครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆหลังจะเป็นพระแม่ธรณีเอ้า หลังจะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมแบบนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท เงี้ย300ครับพี่ๆครับนี่ลองดูพี่ๆนี่พระเนื้อผงน้ำมันแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่4ครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยพี่ๆโอ้โหดูเก่ากึกครับพี่ๆครับสมเด็จหลวงปู่ภูพี่ๆสมเด็จหลวงปู่ภูแขนหักศอกข้างอุแบบนี้ครับพี่ครับนี่ เรียกว่ารุ่นแซยิดนะพี่น้องรุ่นแซยิดแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยดีครับพี่ครับเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะสมเด็จแขนหักศอกครับพี่ครับแขนหักศอกข้างอุแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเก่าๆเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับพระเก่าๆสวยงามดีโอ้โหทั้งพระทั้งกรอบเก่ากึกแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะ เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่5ครับพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆพระหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งรายการครับพี่ครับแบบนี้สมเด็จ แหวกม่านนะพี่น้องสมเด็จแหวกม่านแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรนี่หลังปั๊มตาวอย่างนี้ครับพี่ครับหลังปั๊มยันตุ๊กตาแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้พี่ๆเป็นพระเนื้อผงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับดูนี่ รายละเอียดติดชัดเจนดีนะพี่ๆนะรายละเอียดถือว่าติดชัดเจนดีครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นพระเนื้อผงเก่าๆพี่ครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยพี่ๆครับมีตลับปุ๊กให้1ใบครับพี่ๆแบบนี้ดูหลังยันครับพี่ครับนี่หลังยันตุ๊กตาแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันตุ๊กตาแบบนี้เลยอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท สมเด็จนี่พี่ๆสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆพระนางพญาเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับพระนางพญาเก่าๆสวยๆแบบนี้ เนี่ยเนื้อหาแบบนี้พี่ๆโดนใจไหมครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดู งดงามจริงๆพี่ๆต้องบอกว่างดงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่เก่าๆมีแร่ลอยๆนิดนึงนะพี่ต้องมีแร่ลอยๆเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้มีว่านพี่ๆครับมีว่านแบบนี้พี่ๆมี ผสมว่านแบบนี้พี่ครับว่านมะขามนะพี่ต้องกระจายตัวอยู่กับพี่ครับแดงๆจุดๆแบบนี้พี่ๆลองดูในว่านมะขามแบบนี้พี่ๆด้านข้างในแร่ลอยชัดเจนครับแร่ลอยๆชัดเจนดีแบบนี้อย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหดู25ศตวรรษเนื้อดินแบบนี้ครับพี่ๆครับ25ศตวรรษเนื้อดินแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูในรายละเอียดติดชัดเจนดีครับพี่ครับเรียบพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆหลังยันคมชัดลึกดีครับพี่ครับหลังยันคมชัดลึกดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300บาท รายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญคล้องใหญ่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตแบบนี้พี่ๆลองดูดิ เป็นเหรียญที่ผมบอกได้เลยว่าสวยงามและคมชัดมากๆพี่ครับแบบนี้เหรียญคล้องใหญ่ครับพี่ๆลองดูเนี่ยสวยงามและคมชัดจริงๆพี่ๆหน้าหลังสวยงามดีแบบนี้พระบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสายอาจารย์มั่นแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตแบบนี้ปี2512ครับพี่ๆครับแบบเนี้ยผิวเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้นะพี่ๆนะผิวเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้พี่ๆลองดูจมูกโด่งๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลังค้องใหญ่แบบนี้พี่ๆครับหลังค้องใหญ่แบบนี้พี่ๆลองดูตัวหนังสือสวยงามและคมชัดดีเป็นสันแท่ง อะไรนะพี่นะเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้พี่ครับลองดูในคมชัดมากๆครับพี่ครับต้องบอกว่าคมชัดมากๆแบบนี้ลองดูเอา300บาท อย่างเงี้ยเอา300บาทครับพี่ครับลองดูพี่ๆเหรียญคล้องใหญ่อาจารย์มั่นเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับหลวงพ่อคงสุวรรณโนหรือว่าหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพระเก่าๆเดิมๆบ้านๆคลาสสิกดีครับพี่ครับคลาสสิกดีแบบนี้หลวงพ่อคงสุวรรณโนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้โอ้โหดูสุดยอดของความคลาสสิกครับพี่ๆครับลองดูหลังจะเป็นอย่างนี้พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลังจะเป็นแบบนี้วัดวังสับปะรดนี่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีแบบนี้ครับพี่ครับปี2521พี่เหรียญไพลีพินาศแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอา400บาทโอ้โหกว่าจะเจอรายการที่9พี่ครับแบบนี้เอา400บาทพี่ๆโอ้โหผ่านมา9รายการเพิ่งเจอครับพี่ๆครับอันละ400พี่ๆผมบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้ว300หมดแล้วพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะ รายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่น่ารักดีนะพี่ๆนะน่ารักดีนะพี่ๆนะแบบนี้หลวงปู่ทิมพี่ๆเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับพี่ครับลองดูพี่ๆลมดำเก่าๆแล้วใส่หน้ากากทองทิพย์แบบนี้พี่ๆติดหน้ากากทองทิพย์แบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆทองแดงลมดำเก่าๆใส่หน้ากากทองทิพย์งดงามดีครับพี่ครับแบบนี้ดูพี่ๆสวยงามและคมชัดดีแบบนี้หน้ากากทองทิพย์ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูเลยปี2518แบบนี้ครับพี่ๆครับน่ารักดีครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์แบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่11ครับพี่ครับนี่เลยพี่ครับเหรียญเซ็งลีฮอพระ หลวงพ่อเกษมเขมโกพี่ๆลองดูนี่เป็นเหรียญทรงระฆังนะพี่ครับแบบนี้เป็นเหรียญทรงระฆังก็สวยงามดีสวยๆคมๆครับพี่ครับสวยๆคมๆแบบนี้ ด้านหลังก็จะเขียนว่านี่เลยพี่ครับเฮงเฮงเซ็งลีฮอแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เป็นเหรียญรูปด้านหลังจะเป็นรูปมังกรแบบนี้นะพี่ๆนะ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท ดูราคาครับพี่ครับแบบนี้โอ้โหดูสวยขนาดนี้ครับพี่ครับแล้วราคา300 บาทเท่านั้นพี่ๆเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่12ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูเลยที่ระลึกในการทำบุญอายุ อย่างนี้นะพี่น้องลองดูพี่ๆครับพ่อท่านนุ้ยพี่ๆ ปี2479แบบนี้ครับพี่ๆครับ เนื้ออัปปาก้าแบบนี้พี่ๆครับลองดูพี่ๆเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูดิ ผิวพรรณเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเป็นเนื้ออัปปาก้าพ่อท่านนุ้ยปี2479แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูที่ระลึกในการทำบุญอายุนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆพ่อท่านนุ้ยพี่ๆลองดูดิเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเนี่ยพี่ๆลองดูเนื้ออัปปาก้าบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับ อาจจะผ่านการใช้งานมานิดนึงนะพี่ๆนะอาจจะผ่านการใช้งานมานิดนึงแบบนี้แต่ราคาแต่พี่ๆเบาหวิวพี่ๆเอาอย่างนี้เอา300 บาท นี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่13ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆเรียนหลวงพ่อกวยครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโร <coughs> แต่ว่าออกวัดทับขี้เหล็กนะพี่เนาะทับขี้เหล็กหันคาจังหวัดชัยนาทแบบนี้พี่ๆปี2533แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูสวยดีนะพี่ๆนะสวยงามดีครับพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ยันด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับยันด้านหลังแบบนี้พี่ๆลองดูเลยออกวัดทับขี้เหล็กแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่ๆนะสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เหรียญเล็กๆน่ารักดีครับพี่ครับเหรียญเล็กๆน่ารักดีแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้พี่ๆเหรียญเล็กๆแบบนี้พี่ๆลองดูเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่สวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญพระพรหมสี่หน้าแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ หลังยันแบบนี้พี่ครับหลังยันจะเป็นหลังยันจมนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับเป็นเหรียญโล่นะพี่ๆนะเป็นเหรียญอาร์มเหรียญโล่แบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่พรมสี่หน้าแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เหรียญพระพรหมพรมสี่หน้าแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างเนี้ยคลาสสิกดีครับพี่ครับต้องบอกว่าคลาสสิกดีเลยทีเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะสวยๆแบบนี้แต่ว่าราคาเบาๆครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เอาไป300 บาท หลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับดูพี่ๆหลังยันจะเป็นแบบยันจมนะพี่เนาะเป็นยันจมแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็ต่อโค้ด1จุดตรงนี้ครับพี่ๆลองดูเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ลองดูเลยนี่โอ้โหดูพระล่วงลางปืนแบบนี้ครับพี่ครับพระล่วงลางปืนแบบนี้แต่เป็นเนื้อโลหะผสมนะพี่ๆนะเป็นเนื้อโลหะผสมครับพี่ครับแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับหล่อเก่าสวยงามดีได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระล่วงหลังลางปืนครับพี่ครับพระล่วงหลังลางปืนแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าๆสวยๆครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆเอาไป300 บาท <coughs> รายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆครับรายการที่16พี่ๆลองดูนี่เลยนี่เจ้าสัวครับพี่ครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญพี่ๆลองดูอย่างเนี้ยเก่าดีนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยอย่างนี้สวยงามดีพี่ๆต้นตำรับเจ้าสัวก็ต้องหลวงปู่บุญนี่แหละครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่ยันเถาะแบบนี้นะพี่น้องยันเถาะแบบนี้ครับพี่แล้วก็มีตัวอักขระตัวยันแบบนี้ด้านใต้สุดเนี่ยผมอ่านเป็นแค่นี้ครับพี่ครับเขียนว่าณชาลิติก็คือหัวใจพระศิวลีแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับแบบนี้เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆ รายการที่17ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เหรียญหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเหรียญหล่อเก่าๆครับพี่ครับหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นี่หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้แล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเนื้อหาจัดจ้านจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเนื้อหาจัดจ้านจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่ากึกเลยพี่ๆเก่ากึกเลยนะพี่น้องแบบเนี้ย อยากให้ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าจัดจ้านจริงๆนะพี่ครับแบบนี้เก่าจัดๆเลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าจริงสวยจริงพระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระบ้านๆได้มาแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่รอดครับพี่ครับหลวงปู่รอดแบบนี้พี่ๆเหรียญหล่อแซยิดหลวงปู่รอดแบบนี้พี่ๆลองดูเลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ครับเก่าดีสวยดีแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะเขาสิครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นเนื้อหาโลหะแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าวางไม่ลงครับพี่ๆบอกได้คำเดียวเลยว่าวางไม่ลงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆแบบนี้โอ้โหเก่าดีจริงๆพี่ๆครับ เก่าๆสวยงามจริงๆแบบนี้พี่ๆแล้วมีรอยจานนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานแบบนี้พี่ครับด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ลองดูพี่ๆอย่างเนี้ยเก่าดีสวยดีแบบนี้โอ้โหเก่ากึกจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าเก่ากึกจริงๆพี่ๆลองดูเหรียญนี้เอา400 บาท เหรียญหล่องานแซยิดครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆงานแซยิดจะเขียนว่าอย่างเงี้ยพี่ๆเขาเขียนว่างานแซยิดนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับ24ผมจำไม่ได้ว่า9อะไรทุกอย่างนะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอาไป400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่19พี่ๆลองดูเลยนี่ เป็นเหรียญเตารีดครับพี่ครับนี่เหรียญหล่อเตารีดแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงปู่ทวดครับพี่ครับหลวงปู่ทวดแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าจริงๆครับพี่ๆครับเก่าดีจริงๆแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยรอยตะไบรอบองค์เลยพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะเตารีดที่เป็นรูปหล่อแบบนี้พี่ๆครับเขาจะย้อยไปข้างหน้านิดนึงนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูพี่ๆรอยเก็บตะไบทั่วทั้งองค์แบบนี้พี่ครับรอยเก็บตะไบทั่วทั้งองค์แบบนี้ลองดูเลยครับพี่ๆครับคลาสสิกมากๆพี่ๆต้องบอกว่าคลาสสิกจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆหิ่งๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้เอาไป400 บาท <coughs> อย่างนี้เอา400 บาทครับพี่ๆครับสวยงามจริงๆพี่ๆสวยดีแบบนี้เอา400นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่20ครับพี่ๆครับรายการที่20พี่ๆลองดูนี่จะเป็น ดูว่าจะเป็นพระขุนแผนนะพี่ๆเนาะพระขุนแผนเนื้อชินตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่ากึกเลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบเนี้ยผมไม่รู้ที่จริงๆพี่ๆน้องไม่รู้ที่จริงๆพี่ๆเลี่ยมสามห่วงมาเรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่มองดูว่าน่าจะเป็นพระขุนแผนนะพี่ๆนะแบบเนี้ยลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท ไม่ทราบที่เอาไปแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆครับ รายการที่21พี่ๆพระพุทธชินราชใบเสมาแบบเนี้ยเก่าจริงๆพี่ๆนี่ดูเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้อยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้พี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะพระพุทธชินราชใบเสมาคลาสสิกดีครับพี่ครับต้องบอกว่าคลาสสิกเลยทีเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยๆพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่22พี่ครับนี่เลยพี่ๆพระร่วงพี่ๆพระร่วงนั่งหูยานแบบนี้ลพบุรีครับพี่ครับโอ้โหดูเก่ากึกเลยพี่ๆนี่ต้องบอกว่าเก่ากึกเลยพี่ๆชิ้นตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับชิ้นตะกั่วเก่าๆแบบนี้พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยหน้าตาติดชัดเจนดีนะพี่ๆนะหน้าตาติดชัดเจนดีครับพี่ครับแบบนี้พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีคลาสสิกดีแบบนี้พี่ๆพระเก่าๆสวยๆแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่23ครับพี่ๆครับรายการที่23พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆเก่ากึกครับพี่ครับต้องบอกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เต่าหลวงพ่อเงินพี่ๆเต่าหลวงพ่อเงินแบบเนี้ยอันนี้จะให้ดูตรงนี้ก่อนพี่ๆเจ้าของเดิมเขาบอกว่าใช้จนขาดเป็นแบบนี้ครับพี่ครับใช้จนขาดออกไปแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่ๆนะ เก่าจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าจริงๆแบบนี้ลองดูพี่ๆครับเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้องค์เล็กๆครับพี่ครับนี่ขนาดกำลังพอดีพอดีแบบนี้กำลังน่ารักน่าใช้เลยครับพี่ครับลองดูอย่างเนี้ยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดี แบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เอา400 บาท เต่าหลวงพ่อเงินพี่ๆเนื้อหาจัดจ้านดีครับพี่ครับต้องบอกว่าเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆลองดูแบบเนี้ยลงกล้องไปจะเห็นรอยตามุ้งแบบนี้เห็นไหมครับพี่ครับนี่บนโลหะแบบนี้พี่ๆขึ้นลายตามุ้งแบบนี้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆจริงๆครับพี่ครับเก่าจัดๆแบบนี้นะพี่ๆเนาะขึ้นลายตามุ้งแบบเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆบ่งบอกถึงอายุของวันของโลหะครับพี่ครับแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่24ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่หลวงปู่สุขครับพี่ครับนี่หลวงปู่สุขแบบนี้พี่ๆเขาเลี่ยมจับขอบไปนะพี่นะเดิมๆเลยครับพี่ครับแบบนี้จับขอบเดิมๆไว้แบบนี้ครับพี่ครับมีรอยจานหรือเปล่านะดูนะพี่ๆนะไม่เห็นรอยจานนะพี่ๆนะไม่เห็นรอยจานครับพี่ครับแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับประภามณฑลแบบนี้ครับพี่ครับนี่หลวงปู่สุขประภามณฑลแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ครับลองดูเอา300 บาท รายการต่อมาพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆยุคเดียวกันครับพี่ครับยุคเดียวกันกับหลวงปู่สุขแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆอาจารย์ หลวงพ่อปาครับพี่ครับหลวงพ่อปาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูหลวงพ่อปาวัดโบสถ์ชัยนาทแบบนี้พี่ๆนี่เกจิแบบยุคเดียวกันกับหลวงปู่สุขเลยครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเป็นพระปิดตาครับพี่ครับพระปิดตาหลวงพ่อปาแบบนี้พี่ๆหลังยันเนี่ยเห็นไหมพี่ครับหลังยันใบพัดแบบนี้พี่ๆครับลองดูพี่ๆอย่างนี้งดงามดีครับพี่ครับงดงามดีแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ๆนะเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระปิดตาหลวงพ่อปาครับพี่ครับแบบนี้วัดโบสถ์ชัยนาทครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูอายุใกล้เคียงกันครับพี่ครับพาเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเดียวกันกับหลวงปู่สุขเลยครับพี่ครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรูปหล่อโบราณแบบนี้หลวงพ่อเงินครับพี่ครับหลวงพ่อเงินแบบนี้นะพี่ๆนะไม่ทราบวัดแต่ว่าชอบความเก่าคลาสสิกดีครับพี่ครับไม่ทราบวัดแต่ชอบความเก่าคลาสสิกดีแบบนี้พี่ๆลองดูโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหเก่ากึกครับพี่ครับต้องบอกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่ 27 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพี่ๆองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ๆครับแบบนี้ตานี่หมวกแก๊ปจมูกชมพู่แบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะก็เก่าดีนะพี่ๆนะโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่พิมพ์เป็นพิมพ์มีมือรองนั่งนะพี่ๆนะแบบเนี้ยเก่าดีพี่ๆลองดูเลยเก่าๆสวยงามดีมีตลับปุ๊กให้1ใบครับพี่ครับแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆจะให้ดูโลหะด้านหลังแบบนี้พี่ๆครับนี่โอ้โหรอยเนินของโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้นี่จะเกิดร่องรอยแบบนี้ได้ครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆเนาะคลาสสิกดีครับพี่ครับนี่ดูพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะเก่าดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาไป400 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ครับแบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาเมกสิทธิ์ครับพี่ครับพระปิดตาเมกสิทธิ์แบบนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆลองดูแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูนี่หลังยันยุ่งแบบนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ครับลองดูพี่ๆเมกสิทธิ์องค์เล็กๆแบบนี้น่าใช้จริงๆพี่ๆลองดูในเขียวๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเขียวๆแบบนี้เลยพี่ๆเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่ๆนะแบบนี้คลาสสิกดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่ 29 ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่โอ้โหพิมพ์หยดน้ำกลีบบัวแบบนี้ครับพี่ครับพิมพ์หยดน้ำกลีบบัวแบบนี้พี่ๆลองดูเมื่อกี้ผมบอกราคาผิดไปครับพี่ๆพระปิดตาเนี่ยจริงต้อง400พี่ๆทำให้ราคา400เนี่ยหายไปอีกหนึ่งรายการแล้วครับพี่ๆครับ บอกราคาผิดพี่ๆไปมองราคาผิดไปพี่ๆเอาแต่ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องบอกแล้วบอกเลยครับพี่ครับอันไหนบอกว่า300ก็300แล้วครับพี่ๆไม่เป็นไรครับพี่ครับถือว่าเราเอามาแบ่งปันกันนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่ 29เลยครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆหยดน้ำกลีบบัวแบบนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ๆลองดูหลังยันสี่สวยงามดีนะพี่ๆนะมีการลงรักปิดทองแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ครับมีการลงรักแดงๆแบบนี้แล้วก็ปิดทองครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้กลีบบัวพี่ๆหยดน้ำกลีบบัวแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านไหนชอบเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับรายการที่30พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อไปไว้กำแพงแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหผมชอบโลหะแบบนี้นะพี่นะมีรอยเนินๆของโลหะมีกระแสโลหะแบบนี้พี่ๆลองดูพี่ๆหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้เห็นแล้วกินใจครับพี่ครับเห็นแล้วกินใจเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูโลหะเขาเก่าจริงๆพี่ๆโลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างเนี้ย สวยงามดีครับพี่ๆลองดูได้เลยอย่างนี้คลาสสิกสุดๆพี่ๆลองดูเนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยหลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูเลยนี่อันนี้จะเป็น พิมพ์วัดป่าเลยพิมพ์วัดไลนะพี่น้องเป็นพระพุทธชินราชวัดไลแบบนี้พี่ๆแต่ว่ารอยจานเนี่ยพี่ๆลองดูแบบนี้ผมดูว่ารอยจานแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทับนะพี่ๆนะผมไม่มั่นใจว่า หรือว่าเขาจานใกล้เคียงกันหรือเปล่าเนาะพี่ๆน้องแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆแต่เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชวัดไลครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเอาไป300 บาท เมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเขียวๆแบบนี้ครับพี่ครับเขียวๆแบบนี้พี่ๆมีรอยจานแบบนี้รอยจานแบบหลวงพ่อทับแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูเอา300 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับรายการที่32ครับพี่ๆครับแบบนี้ <coughs> จะให้ดูพี่ๆครับแบบเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆครับเป็นเหรียญนะไม่ต้องเป็นคล้ายๆเหรียญกระสาบเป็นเหรียญแบบที่เขาเก็บสะสมกันนะพี่ครับแบบนี้พี่ๆหลังเป็นพญาครุฑแบบนี้พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับรัฐบาลไทยปี 2517 แบบนี้เหรียญ1 บาทครับเหรียญ1 บาทแบบนี้พี่ๆลองดูเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่33ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆสีผึ้งสีเขียวแบบนี้ครับพี่ครับสีผึ้งหลวงพ่อทาบแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเขียวแป๊ดเลยครับพี่ครับแบบนี้เขียวเหนียวซับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ย ดูเขียวจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้สีผึ้งเขียวๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆครับหลวงพ่อทาบพระกบกขึ้นผึ้งแบบนี้พี่ๆหลวงพ่อทาบพระกบกขึ้นผึ้งแบบนี้เบอร์1ของสีผึ้งแบบนี้พี่ๆลองดูเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่34ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆตะกร้อหลวงพ่อสุดแบบนี้ครับพี่ครับตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้แล้วพี่ลองดูสวยงามมากๆครับพี่ครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเขย่าดังนะพี่นะเขย่าดังเขาเหมือนเขาฝังอะไรไว้ข้างในครับพี่ๆครับแบบเนี้ย เนี่ยได้ยินไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะลูกตะกร้อหลวงพ่อสุดแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่35ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูพี่ๆพระราหูแบบนี้ครับพี่ครับพระราหูแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูพี่ๆมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ครับมีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่คลาสสิกดีครับพี่ครับคลาสสิกดีแบบนี้ครับพี่ๆอย่างนี้เลย <coughs> สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้พระราหูแบบนี้พี่ๆกะลาแกะนะพี่เนาะพระราหูกะลาแกะแบบนี้เก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ครับคลาสสิกดีแบบนี้นี่ด้านหลังมีรอยจานครับพี่ครับด้านหลังมีรอยจานแบบนี้จะให้ดูพี่ๆเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระราหูกะลาแกะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆล็อกเก็ตอากงแปะลงสีแบบนี้พี่ๆล็อกเก็ตอากงแปะลงสีแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ด้านหน้านะครับเขาเลี่ยมเปิดหน้ามาเลยพี่น้องเลี่ยมเปิดหน้าแต่ว่าปิดหลังแบบนี้ครับพี่ครับด้านหลังมีพลาสติกนะพี่ๆนะแบบนี้ลองดูพี่ๆแล้วก็มีด้ายสายสิญจน์อยู่ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูมวลสารเต็มๆพี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยพี่ๆอากงแปะลงสีแบบนี้พี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูพี่ๆครับ เวลาแบบเปิดร้านค้าขายนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆมีรูปอากงติดไว้หรือว่ามียันเขาเรียกว่ายันอะไรนะพี่นะผมก็จำไม่ได้ ยันกาหรือยันอะไรทุกอย่างนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆติดตัวไว้ติดบ้านไว้ติดร้านไว้ดีครับพี่ครับแบบนี้ค้าขายดีครับพี่ๆลองดูรายการที่36เอาไป300 บาท อันนี้เป็นล็อกเก็ตอากงครับพี่ครับล็อกเก็ตอากงแปะลงสีแบบนี้พี่ๆลองดูรายการที่36เอาไป300บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่37ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆเขี้ยวแบบนี้ครับพี่ครับเขี้ยวแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้น่าจะเป็นเขี้ยวตันนะพี่นะลองดูครับพี่ๆครับนี่โอ้โหเก่าๆสวยดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเขี้ยวตันแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆน่าจะเป็นเขี้ยวหมูป่าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยเก่าดีสวยดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยเอาไป300บาท สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีตรงนี้พี่ๆลองดูเนี่ย <coughs> เก่ากึกเลยพี่ๆแบบนี้ เก่ากึกเลยพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆครับเผลอแป๊บเดียวพี่ๆหมดแล้วพี่ๆลองดูวันนี้ทำเวลาได้ไวจริงๆพี่ๆครับ25นาทีเองครับพี่ๆครับ เนี่ยรายการสุดท้ายรายการที่38พี่ๆลองดูแบบนี้ท่านใดตามหาอยู่นะพี่ๆนะวันนั้นใครไม่ทันพี่ๆลองดูวันนี้ครับพี่ครับลองดูแล้วกันนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับตะกรุดแบบนี้ครับพี่ครับตะกรุดแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะดอกยาวนะพี่ครับ2นิ้วพี่ๆดอกยาว2นิ้ว4อัน2ดอก4ดอกครับพี่ครับเนี่ย2นิ้ว4ดอกแบบนี้มีรอยจานครับพี่ครับมีรอยจานนอกแบบนี้พี่ๆรอยจานนอกทุกดอกนะพี่ๆนะรอยจานนอกทุกดอกแบบนี้จะให้ดูพี่ๆเนี่ยแล้วก็มีดอกเล็กนะพี่ๆครับ1นิ้วครับพี่ๆ1นิ้วมีรอยจานนอกเหมือนกันครับพี่ครับนี่1นิ้วมีรายจานนอกเหมือนกันครับพี่ๆครับแบบนี้มันมีรอยจานไหมเอ่ยเนี่ยดูสิ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย <coughs> เหมือนดอกเล็กจะไม่มีรอยจานนอกตรงนี้พี่เนาะ เหมือนดอกเล็กจะไม่มีรอยจานนอกครับพี่ครับแบบนี้อ๋อมีพี่มีแต่ต้องค่อยๆไล่ดูครับพี่ครับหรือเข้าม้วนอ๋อโอเคมีพี่มีทั้ง2ดอกเลยมีทุกดอกครับพี่ครับถ้าอย่างนั้นมีทุกดอกพี่ๆลองดูเดี๋ยวทั้งหมด6ดอกพี่ๆลองดูทั้งหมด6ดอกแล้วพี่บอกแล้วผมบอกพี่ๆไปแล้วว่ามีแค่300กับ400เนาะพี่ๆเนาะวันนี้พี่ๆอย่างเงี้ยยังไงก็คุ้มพี่ครับแบบนี้แล้วที่สำคัญครับพี่ครับแบบนี้มีซ่อนไว้อีก1ดอกครับพี่ครับมีสาลิกาซ่อนอยู่ในนี้อีก1ดอกนี่เลยพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหเล็กๆสวยงามดีแบบนี้มีรอยจานนะพี่ๆนะมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่จะเป็นเหมือนน้ำเต้าไม่ต้องเป็นเหมือนน้ำเต้าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับแบบนี้ ตะกรุดแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยเป็นตะกรุดแบบนี้พี่ๆตะกรุดทั้งหมด6ดอกดอกยาว2นิ้วนะครับ4ดอกแล้วก็ดอกสั้นเนี่ยพี่ครับดอกสั้น1นิ้ว2ดอกแล้วก็มีน้ำเต้าแล้วก็ด้านในจะบรรจุไปด้วยตะกรุดสาลิกาอีก1ดอกครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอา400บาท เซตนี้ยังไงก็คุ้มพี่ครับตะกรุดทั้งหมดเนี่ยนับรวมๆแล้วนะพี่ๆอย่างน้อยๆต้องมี7ดอกครับพี่ครับแล้วเอาราคาแค่400พี่ๆลองหารดูพี่ๆตกเฉลี่ยเต็มที่เนี่ยพี่ๆดอกละ50บาทครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆยังไงก็คุ้มนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ครับชอบอะไรกันไหนจัดไปเลยพี่ๆวันนี้เอาลืมตีละครั้งพี่ๆตะกรุดเอา400 นะพี่นะตะกรุดเอา400 บาทครับพี่ๆครับ น่าสัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 733 พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับชอบอะไรกันไหนจัดไปเลยพี่ๆนี่น้องนำเสนอครบถ้วนแล้วครับพี่ครับสัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยครับพี่ๆวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปพี่ๆต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับ ก็ <coughs> ราคานะพี่ๆนะถูกจริงๆไหมพี่เบาๆพี่ๆครับ300กับ400 บาทเท่านั้นพี่ๆเลือกรับชมได้เลยครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปถ้าน้องไปไวเกินไปก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะทักทายมาเลยพี่ๆหรือว่าโทรหาน้องให้น้องแอดไลน์ให้ก็ได้ครับพี่ๆครับบอกได้เลยพี่ๆอยากให้น้องช่วยเรื่องอะไรนะพี่เนาะแจ้งได้เลยครับพี่ครับยินดีให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆครับพี่ๆครับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ตี 5และ4 โมงเย็นเหมือนเช่นเคยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ